ฮาร์ดดิสก์ยังไม่ตายจริงเหรอ Seagate เตรียมพัฒนาดิสก์ใหม่ความจุ 32 TB และ 50 TB เคยมีคนบอกนะครับว่าในวันที่ SSD ถูกลงเนี่ยฮาร์ดดิสก์เนี่ยจะถูกลดความสำคัญลงเพราะคนเราจะหันไปใช้ SSD เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ แต่นั้นจริงแค่ไหนกัน ตอนนี้นะครับมีข่าวดีสำหรับคนชอบเก็บไฟล์นะครับ คือ Seagate เนี่ยมีแผนเตรียมจะวางจำหน่ายฮาร์ดดิสก์แบบ HAMR นะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบการเขียนข้อมูลแบบใหม่เนอะในขนาดความจุที่ 32 TB แล้วก็ 50 TB เนอะภายในปี 2567 หรือก็คือปีหน้านี้เองนะครับ ซึ่งเป็นขนาดความจุที่ค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับ ที่สามารถเก็บได้ผ่านฮาร์ดดิสก์เพียงตัวเดียวเนอะทีนี้นะครับ HARM เนี่ยคืออะไร มันย่อมาจากคำว่า Heat Assist Magnetic Recording Drive นะครับ เป็นเทคโนโลยีการบันทึกข้อมูลในฮาร์ดดิสก์นะครับที่ถูกพัฒนาขึ้นใหม่ เพื่อเพิ่มความจุและความเร็วในการเขียนข้อมูลลงในแผ่นดิสก์ครับ โดยอาศัยความร้อนจากเลเซอร์เพื่อช่วยในกระบวนการเขียนข้อมูลเนอะซึ่งการเพิ่มความร้อนนะครับจะช่วยให้สามารถลดความต้านทานของแม่เหล็กในการเปลี่ยนสถานะได้ทำให้ง่ายต่อกระบวนการเขียนข้อมูลในพื้นผิวแม่เหล็กครับ ทีนี้แล้วมันแตกต่างจากฮาร์ดดิสก์แบบดั้งเดิมยังไงนะครับ คือแบบดั้งเดิมเนี่ยมันจะใช้ไฟฟ้าเข้าไปเปลี่ยนแปลงสถานะของแม่เหล็กนะ ถ้าความจุน้อยๆครับก็ไม่เท่าไหร่ แต่หากความจุมากขึ้นนะครับ ขนาดของแผ่นดิสก์เนี่ยก็มีการขยายมากขึ้น จะทำให้เกิดการต้านทานกระแสไฟที่มากขึ้น ทำให้การขยายความจุฮาร์ดดิสก์แบบดั้งเดิมนะครับทำได้จำกัดกว่า และนั่นนะครับเป็นเหตุผลที่ Seagate เนี่ยพัฒนาฮาร์ดดิสก์แบบ HAMR ขึ้นมาครับ ทีนี้แหละตัวเดียวก็เก็บหนังได้หมดแล้วเนอะว่าไหม